ตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อนะคะในส่วนของสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะภาพรวมในวันนี้รวมไปถึงตัวเลขผู้เสียชีวิตจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยสำหรับตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อวันนี้นะคะประจำวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะโดยจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 นะคะได้มีการเปิดเผยข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลโควิด -19 รายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อวันนี้ว่า พบผู้ติดเชื้อพุ่งมากเลยนะคะวันนี้ 13,182 รายยังไม่นับรวมนะคะกับผู้ที่ผ่านการตรวจด้วยวิธีการ ATK ขณะที่ตัวเลขผู้เสียชีวิตรายวันวันนี้อยู่ที่ 24 รายด้วยกันค่ะโดยแบ่งจำนวนผู้ติดเชื้อนะคะที่เกิดขึ้นจากการหาในประเทศไทย 13,043 รายขณะที่ตัวเลขของผู้ป่วยที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอยู่ที่ 139 รายทำให้มียอดผู้ป่วยสะสมตั้งแต่ 1 มกราคมนะคะ 2565 ตอนนี้อยู่ที่กว่า 307,000 รายแล้วค่ะโดยจำนวนจังหวัดนะคะที่พบผู้ติดเชื้อสูงสุดก็ยังคงเป็นกรุงเทพค่ะตามมาด้วยสมุทรปราการชลบุรีนนทบุรีภูเก็ตนะคะแล้วก็สมุทรสาครตามลำดับซึ่งในส่วนของการเฝ้าระวังดังกล่าวนะคะก็มีการจับตาไปที่เรื่องของตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อนะคะที่ไม่ได้เจอแค่ในระบบของ RT-PCR แต่ยังหมายรวมถึงการตรวจเจอในระบบการตรวจแบบ ATK อีกด้วยค่ะ ขณะที่วันนี้นะคะตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงในส่วนของจังหวัดสงขลาค่ะก็มีตัวเลขหนึ่งนะคะที่หลายคนเฝ้าจับตาก็คือการเพิ่มขึ้นของจำนวนวิธีการในการตรวจด้วย ATK นะคะที่พบว่าผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่มาจากเด็กนักเรียนค่ะที่เปิดเรียนกลายเป็นคลัสเตอร์ที่ผู้ปกครองวิตกกังวลนะคะว่าวันหนึ่งนี่อาจจะมาถึงลูกหลานตัวเองเช่นเดียวกับผู้ปกครองรายนี้นะคะที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาวันนี้นะคะก็ยอมรับค่ะว่าตัวเองก็วิตกกังวลหลังจากที่มีการเปิดเรียนมาเพียงแค่ประมาณ 1-2 เดือน ซึ่งวันนี้จากการเปิดเผยของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลานะคะที่เปิดเผยว่าคลัสเตอร์ส่วนใหญ่ที่พบว่าติดเชื้อนะคะในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะยอมรับเลยว่าส่วนใหญ่มาจากสถานศึกษาซึ่งขณะนี้นะคะมีการทยอยเปิดการเรียนการสอนนะคะแบบออนไซต์มากขึ้น โดยทางด้านนางคณิษฐาหุ้นธนาทรัพย์ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังนะคะว่าหลังจากที่ลูกเดินทางไปเรียนในโรงเรียนมาเกือบ2เดือนค่ะโดยบอกว่าส่วนตัวอยากให้ลูกไปโรงเรียนเพราะว่าทางโรงเรียนเองก็มีมาตรการอย่างชัดเจนเพื่อที่จะควบคุมดูแลเด็กนักเรียนโดยทางโรงเรียนก็แจ้งนะคะว่าจะมีมาตรการปฏิบัติทั้งของโรงเรียนผู้ปกครองและนักเรียนอย่างชัดเจนเช่นการใส่แมสให้เด็กนะคะจำนวน2ชั้นการเล่นกับเพื่อนได้เฉพาะกลุ่มที่กำหนดซึ่งจะมีสัญลักษณ์ประจำตัวของแต่ละคนและสังเกตเห็นว่าลูกๆเองก็มีความสุขมากขึ้นนะคะที่ได้เดินทางไปโรงเรียน ขณะที่ทางครอบครัวเองค่ะก็ต้องคอยดูแลทั้งในเรื่องของการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็ม ซึ่งก็จะต้องดูแลตัวเองอย่างดีอย่างที่บ้านก็มีการตรวจ ATK อย่างสม่ำเสมอ แม้ที่ผ่านมานะคะจะไม่ได้ไปโรงเรียนก็ตาม แต่ก็ยอมรับว่ากังวลเหมือนกันที่ลูกเนี่ยนะคะต้องไปโรงเรียน ขณะที่สถิติผู้ติดเชื้อที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ อย่างในวันนี้เนี่ยถ้าคลัสเตอร์ตอนนี้เกิดมาจากโรงเรียนอย่างนี้จริงๆ ก็คงที่จะไม่กล้าให้ลูกไปโรงเรียน เพราะนอกจากตัวเด็กเองแล้วนะคะ ก็ยังมีผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นปู่ย่าที่เด็กจะต้องเจอกันทุกวัน และเกรงว่าจะนำเชื้อไปติดผู้สูงอายุเหล่านี้ด้วย ซึ่งหากการระบาดกลับมาระลอกใหม่ที่มีผู้ติดเชื้อสูงขึ้นอีกเช่นเดิม ก็คงอยากจะให้โรงเรียนกลับมาใช้ระบบการเรียนแบบออนไลน์เหมือนเดิม แม้ว่าเด็กๆจะต้องอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนกับเทียบเท่าการไปเรียนในระบบเรียนปกติไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้ปกครองดูค่ะ
ผู้ปกครองถ้าพูดถึงที่โรงเรียนนะค่อนข้างจะมั่นใจเพราะเห็นครูเนี่ยให้การดูแลเด็กค่อนข้างดีแล้วก็มีการควบคุมค่อนข้างเยอะ ลูกเราต่างหากล่ะช่วงแรกๆที่ไปแล้วแบบมีความรู้สึกว่าเพื่อนไม่ได้เจอกันมานานแล้วเขาอยู่กันคนละสีฉันอยากจะไปเล่นกับเขาอะไรเงี้ยก็คือกลับมาตอนแรกๆก็บ่นแหละว่าโดนดุบ้างอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือก็เป็นมาตรการของทางโรงเรียนที่เขาค่อนข้างที่จะดูแลค่อนข้างดีแต่ว่ามันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งนะโรงเรียนคือปัจจัยหนึ่งนะมันเด็กเขาก็อาจจะไปติดมาจากข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าโดยส่วนตัวก็ถามว่ากลัวไหมก็กลัวถ้าหากว่ามันกลับมาแล้วลอกใหม่ที่มันเยอะขึ้นจริงๆก็คาดว่าคงจะอยากจะให้กลับมาเป็นออนไลน์เหมือนเดิมแหละแต่ก็คือไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไง ก็เราก็ศึกษาอยู่เนาะแล้วก็รู้อยู่ว่าอนาคตมันน่าจะเป็นเหมือนกับโรคท้องถิ่นอะไรไปอย่างเงี้ยก็เหมือนหวัดอะไรเงี้ยแต่ว่า ด้วยความที่แบบเด็กยังไม่มีวัคซีนตรงๆก็เลยยังมีความกังวลอยู่บ้างแต่ว่าถ้าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย การใช้ชีวิตของเราก็ flexible มากกว่ารอบก่อนๆแม้แต่การทำงานเงี้ยก็คือการทำงานตอนนี้ก็เหมือนพนักงานนี่ก็คือเป็นไฮบริดกันหมดแล้ว ส่วนที่โรงเรียนก็คือ ก็ถ้าโดยส่วนตัวกำลังมองว่า <coughs> บางโรงเรียนอาจจะพยายามให้เด็กไปโรงเรียนให้มันเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นด้วยเหตุผล ในเรื่องของการจัดการอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในมุมของทางผู้ปกครองอะมองว่าบางทีการจัดการแบบ ผสมผสานระหว่างออนไลน์กับออนไซต์น่า จะดีกว่า